ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศของการนำพาเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ มารังวัด ข้อพิพาทในที่ดินสาธารณประโยชน์แปลง ป่าช้าดอนแหบ้านไชยบุรีหมู่ที่สามนะครับ ภาพที่เห็นนี้ก็จะมีทางท่าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ เจ้าหน้าที่อบต.รวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับ มาร่วมกันพิสูจน์แล้วก็ชี้แนวเขต นะโดย ที่ดินแปลงนี้นะก็มีข้อพิพาทกันค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ เป็นมหากาพย์ของการบุกรุกที่สาธารณะนะครับเป็นข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับผู้ที่ทำการบุกรุกนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหากัน ยืดเยื้อมานานหลายปีนะครับ วันนี้นะก็ถือโอกาสส่งเรื่องเข้าไปใหม่นะครับนะเพื่อที่จะได้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับการพิสูจน์ แนวเขตเบื้องต้นนะครับ นะเพื่อที่จะให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินรวมถึงการดำเนินการตามกฎหมาย นะครับนะซึ่งที่ผ่านมาก็ ถูกร้องคัดค้านนะครับนะจากผู้ที่บุกรุกในชั้นของการรังวัด นะแล้วก็มีเรื่อง นะครับที่เข้าไปสู่ชั้นศาลซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่คาศาลกันอยู่นะครับ โดยเราเองก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับในการที่จะ พิสูจน์นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชน ผู้ที่ร้องเข้ามานะครับได้สบายใจนะครับนี่คือการบุกลุยกันเข้าไปนะครับในผืนป่า นะซึ่งก็ต้องมีภารกิจในการหาแนวเขตกันซะก่อนนะครับเพราะว่ามันมันรกมากนะครับนี่ นี่น้องนิติกรของเรานี่ก็ลุยเข้าไปนะครับนี่สวมเสื้อสีน้ำตาลนี่แหละนะ นะพะวงหน้าพะวงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับนี่ <laughs> นานๆทีจะได้เข้าไปป่าสักทีนะครับ
ไปเดินไปเดินไป
นะซึ่งภารกิจนี้ก็ต้องลุยเข้าไปนะครับเพราะว่าจะต้องพาทางเจ้าพนักงานที่ดิน นะไปหาหมุด ทั้งสี่ทิศให้ได้นะครับ ว่าแท้จริงแล้วหมุด ดังกล่าวนะมันมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็บุกเข้ามาจนกระทั่งต้อง นี่เลยนะครับ นะเกือบจะเจอแล้วนะครับนี่เอา นี่ในที่สุดเนาะก็ได้เห็นพิกัดนะครับก็ทำการขุดนะครับนะ นะเพื่อที่จะ ดูหลักหมุด ที่เป็นคอนกรีตนั่นแหละนะครับว่า นะท้ายที่สุดแล้วมันใช่หรือไม่ยังไงนะครับ เพราะว่ามันรกมากนะส่วนหนึ่งนี้ก็ได้มีการแผ้วถางไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับในส่วนของการ ทำงานนะครับของทางอบต.ไชยบุรีของเราร่วมกับทาง ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็ทาง ที่ดินนะครับเป็นการเริ่มต้นของกระบวนการนะครับในการสืบเสาะหาข้อเท็จจริงนะครับนะส่วนผลประการใดก็ต้องรอขั้นตอนอีก คิดว่าต้องยืดเยื้ออยู่พอสมควรนะครับ
หัวซีเมนต์อ่ะขอแต่หมายหมดไปซื่อๆ เออ
ไปอยู่แถวนี้รักหนาพิษ